สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีวันนี้พามาดูงานซ่อม เกียร์ปั้มของรถทะเลทอง รถ Mitsubishi นะครับลูกค้าส่งมาจากจังหวัดนครพนมก่อนหน้านี้ลูกค้าให้ช่างแถว บ้านลูกค้าทำการแก้ไขปรับปรุง modify ปั๊มของคูโบต้าใส่นะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานได้ยาวนานลูกค้าจึงต้องการ ทำปั๊มลูกเดิมให้กลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมต้องทำการตัดเพลานะครับเพราะว่า ลูกค้าได้ modify เพลาไปแล้วเราต้องทำการคว้านตีปลอกเสื้อใหม่ modify เพลาแล้วก็ เจียแว่นตาปาดเสื้อนะครับโดยใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี คว้านเสื้อแล้วก็ตีปลอกเสื้อแล้วก็ กัดขนาดให้ได้ตามขนาดเดิม ของเก่าที่เคยเป็นมานะครับซึ่งลูกเก่าของลูกค้าที่ใช้งานอยู่บอกว่าแรง แรงตกนะครับต้องเร่งเครื่องตัวนี้ก็คือชิ้นงานที่เราทำการคว้านตีปลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะประกอบนะครับแล้วก็ตัดเพลาเอาฟันเฟือง อที่ลูกค้าทำไป ใส่กับรถของปั๊มของคูโบต้านะครับก็มาตัดใส่ตัวเดิมเพื่อ อให้เจ้าตัวเฟืองกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับประกอบเป็นซี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ test เบื้องต้นนะครับ วิธีการ test เบื้องต้นก็จะใช้น้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับเติมเข้าไปที่ปั๊มแล้วก็หมุนนะครับเพื่อเช็ค แรง pressure เบื้องต้นนะครับก่อนส่งกลับมอบให้ลูกค้าใช้ทางจังหวัดนครพนมเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มเฟืองนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปขนส่งแนะนำบริษัทขนส่ง Flash Express นะครับเพราะว่า Flash Express อยู่ใกล้กับทางร้านเราโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ